รอบรั้วปีศาจแดงกับควันหลงจางๆ สอง วันรูดม่านปิดฉากพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ สำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดภายใต้การทำงานของเอริก เทนฮากซึ่งเป็นปีการทำงานที่ สอง ของเจ้าตัว นับตั้งแต่เข้ามารับงานเมื่อช่วงหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบสอง เป็นเวลา สอง ปีผ่านไปที่อะไรหลายๆ อย่างดูเหมือนจะฉายภาพย้อนกลับไปที่ศึกฤดูกาลแรกของเขาเมื่อปีก่อน โดยเฉพาะการที่พวกเขายังมีเกม เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศรออยู่ในวันที่ ยี่สิบห้า นี้ แถมคู่แข่งก็เป็นสโมสรหน้าเดิมเพื่อนร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ย่อมถือเป็นวาระโอกาสที่บรรดาผู้เล่นปีศาจแดงรวมถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในหลายๆด้านของสโมสรเองก็ล้วนหมายมั่นปั้นมือกันว่าจะขอใช้เป็นเกมล้างตาจากที่พ่ายมาเมื่อหนึ่งปีก่อนแม้จะรู้ว่าไม่ใช่งานง่ายก็ตามขณะที่สถิติน่าสนใจในอีกบางมุมจากฤดูกาลที่เพิ่งจบลงไปเริ่มที่ตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดในพรีเมียร์ลีกของสโมสรปีนี้ตกเป็นของทั้งบรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันทีมและดาวยิงน้องใหม่ลาสมุสฮอยลุนซึ่งทำไปได้คนละสิบประตูเท่ากันในเกมลีกแต่ทางลาสมุสฮอยลุนขึ้นแทนเดี่ยวในด้านดาวยิงสูงสุดของสโมสรเมื่อรวมทุกรายการที่ลงแข่งขันที่จำนวน สิบหก ประตูขณะที่ตัวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่สุดแล้วก็ได้สร้างสถิติที่น่าชื่นชมอีกแง่หนึ่งขึ้นมานั่นคือการเป็นผู้เล่นที่มีการสร้างสรรค์โอกาสเข้าทำมากที่สุดของพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ โดยตัวเลข หนึ่งร้อยสิบสี่ ครั้งและกลายเป็นผู้เล่นคนแรกในรอบเกือบ สิบ ปีที่ครองสถิติเป็นผู้เล่นสร้างสรรค์โอกาสเข้าทำมากที่สุด สอง ฤดูกาลติดต่อกันนับจากคนล่าสุดที่ทำเอาไว้อย่างเอเดนอาซาโดยต้องบอกว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับนับจากย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงช่วงตลาดหน้าหนาวปี สองพันยี่สิบ เจ้าตัวจารึกชื่อเป็นผู้เล่นที่สร้างโอกาสเข้าทำมากที่สุดครั้งนี้เป็นครั้งที่ สาม แล้วโดยก่อนหน้านี้เคยได้มาเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ส่วนฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง จบที่ตำแหน่งอันดับ สอง ของผู้เล่นที่สร้างสรรค์โอกาสเข้าทำมากสุดของทั้งลีกตอกย้ำให้เห็นนะครับว่าแม้อาจจะดูน่ารำคาญไปบ้างในบางอากัปกิริยาแม้อาจจะดูขี้หงุดหงิดชวนรำคาญใจในบางวาระโอกาสรวมถึงแม้จะถูกแฟนบอลทีมตนเองบางส่วนมองว่าสไตล์ไม่เหมาะถ้าจะสร้างทีมไปเล่นในแนวทาง possession แต่หากตลอดเวลาที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดไม่มีบรูโน่ เฟอร์นันเดสบางทีผลงานอาจแย่กว่าที่เห็นก็เป็นได้สำหรับอนาคตของบรูโน่ เฟอร์นันเดสหลังเป็นประเด็นในหน้าสื่อว่ามีโอกาสที่จะจบซีซั่นนี้แล้วเจ้าตัวอาจจะย้ายทีมนั้นเวลาผ่านไปก็ค่อนข้างมีความชัดเจนมากขึ้นในเชิงบวกว่าโอกาสที่เขาจะฝากอนาคตกับทีมต่อไปนั้นมีสูงกว่าย้ายออกเดวิดออสตินคนข่าวคนดังของต่างประเทศให้ความเห็นในเรื่องนี้ว่าตัวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนั้นชัดเจนว่ามีความปรารถนาที่จะอยู่กับสโมสรต่อไปและในการประชุมพูดคุยกันระหว่างตัวนักเตะเอเย่นต์ของนักเตะและฝ่ายบริหารก็ถือว่าชัดเจนในเบื้องต้นที่ว่าทั้งฝ่ายบริหารที่นำโดยเซอร์จิมแรดคลิฟก็วางแผนงานอนาคตหลังจากนี้ชัดว่าจะมีบรูโน่ เฟอร์นันเดสเป็นหนึ่งในแกนหลักของแผนงานนั้นขณะเดียวกันสื่อท้องถิ่นก็รายงานไว้ว่าตัวบรูโน่ เฟอร์นันเดสมีความสนใจในการจะขยายสัญญาฉบับใหม่ที่จะทำให้อายุสัญญายาวขึ้นกว่าปัจจุบันแต่นี่คือจุดที่ยังต้องมีการพูดคุยทำความเข้าใจโดยสาเหตุหลักๆเลยก็คือทาง Ineos Group มีแนวทางชัดเจนในเรื่องการปรับปรุงโครงสร้างรายจ่ายใหม่ของสโมสรและตัวเลขค่าเหนื่อยของนักฟุตบอลเป็น priority หลักในการจัดการของพวกเขา สื่อท้องถิ่นยังได้รายงานด้วยว่าในนโยบายการลดรายจ่ายที่ อินเนออส กรุ๊ปตั้งใจนำมาใช้นั้นอีกนัยยะหนึ่ง พวกเขาก็มุ่งหมายว่ามันจะเป็นการลดหรือจำกัดอำนาจที่ผู้เล่นมีให้น้อยลง เพื่อให้ปัญหาอย่างเช่นผู้เล่นใหญ่กว่าโค้ชนั้นไม่เกิดขึ้นอีกเหมือนเช่นตลอด สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา ขณะเดียวกันสื่อท้องถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวยังได้คอนเฟิร์มด้วยว่าจำนวนการย้ายออกจากทีมปีศาจแดงในช่วงหน้าร้อนนี้จะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าจากตลาดใหญ่รอบก่อนแน่นอน พร้อมทั้งมีการกันชื่อผู้เล่นบางส่วนที่สื่อเจ้าดังกล่าวระบุว่าเป็นชื่อที่จะปลอดภัยจากประตูขาออกอาทิเช่นอังเดลนาน่า อเลฮันโดกานาโช คอบบี้ไมนูและลาสมุนฮอยลุน ส่วนบูโน่เฟรนันเดสกับเดียโก้ดาโลนั้นถูกมองว่าอยู่ในลิสต์ผู้เล่นที่ อินเนออส กรุ๊ปตั้งใจจะใช้เป็นโครงหลักในการสร้างทีมขึ้นมารอบตัวพวกเขา ขณะที่ปัญหาที่ยังไม่ชัดเจนก็คือในรายของมาคัสแรชฟอร์ดว่าทางฝ่ายบริหารวางจุดยืนเอาไว้อย่างไรกันแน่ แต่ค่อนข้างโน้มเอียงไปทางหากมีข้อเสนอที่ดีเข้ามา ทีมก็น่าจะพร้อมปล่อยตัวมาคัสแรชฟอร์ด เพราะดีลนี้จะส่งผลดีไม่ใช่แค่ในแง่ของการลดรายจ่ายจากค่าเหนื่อย หากแต่เงินค่าตัวก็จะส่งผลดีต่อการนำไปใส่ในรายได้สุทธิแบบเต็มๆอีกต่างหาก พาไปดูในส่วนเนื้อหาอัปเดตจากฟาบริซิโอ โรมาโนซึ่งแสดงความเห็นประกอบข่าวในหลากหลายประเด็นเอาไว้กับทาง United Stand โดยคนข่าวชื่อดังเริ่มต้นที่ประเด็นเชื่อมโยงกับทางโทมัสทูเคิลที่ก็ยังไม่ได้จางหายไปไหน โดยตัวของทูเคิลซึ่งเพิ่งจะยืนยันคำเดิมว่าตนนั้นจะไม่ไปต่อกับทางบาเยิร์นมิวนิกอีกแล้ว หลังจากก่อนหน้านี้มีการแถลงแยกทางกันก่อนจะจบซีซั่นแล้วทางเสือใต้เหมือนจะกลับลำมาเจรจาใหม่เนื่องจากหาคนแทนไม่ได้ฟาบริซิโอ โรมาโนชี้ให้เห็นข้อสังเกตว่าการที่โทมัสทูเคิลยังยืนการตัดสินใจที่จะอำลาก็เพราะว่าตัวเขานั้นมีความปรารถนาอยากจะกลับมาคุมทีมในพรีเมียร์ลีกอยู่เสมอ และอาจจะเป็นเพราะเขากำลังมองเห็นโอกาสดีในการคัมแบ็กลีกอังกฤษกับสโมสรที่เหมาะสมและท้าทาย ซึ่งนั่นก็คืองานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่แหละครับ ขณะเดียวกันโรมาโนยังได้กล่าวว่าผลลัพธ์เกม เอฟ เอ คัพไม่ว่าจะออกมาในแง่บวกหรือลบก็จะไม่ใช่ปัจจัยในการถูกนำมาพิจารณาว่าเอริกเทนฮากจะได้ไปต่อในหน้าที่หรือไม่ เพราะเป็นที่เชื่อกันว่าฝ่ายบริหารจะมองไปที่ปัจจัยอย่างประสิทธิภาพและบรรยากาศสภาพทีมและสภาพจิตใจตลอดทั้งเกมนัดชิงชนะเลิศมากกว่าว่ามันมีสัญญาณในเชิงบวกมากน้อยขนาดไหน และจนถึงตอนนี้โรมาโนยืนยันว่า อีเนออส กรุ๊ปยังถือความเป็นมืออาชีพที่ยอดเยี่ยมอยู่ ในแง่ที่แม้จะมีชื่อกุนซือโยงใยหลายคน แต่พวกเขายังไม่ได้มีการเปิดโต๊ะเจรจาพูดคุย ทั้งต่อหน้าหรือลับหลังอย่างจริงจังกับกุนซือคนอื่นคนไหนเลย ส่วนข่าวที่เชื่อมโยงกับไมเคิลโอลิเซ่ปีกตัวเก่งของคริสตัลพาเลซซึ่งมีมาตลอดต่อเนื่องนั้นฟาบริซิโอ โรมาโนยังยืนยันในขั้นต้นว่าตัวเลือกนี้จะได้รับการอนุมัติแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากทางฝ่ายบริหารชุดใหม่ แต่การดำเนินการอาจไม่รวดเร็วและก็ยังไม่ง่ายด้วย เนื่องจากตัวนักเตะรายนี้จะถูกหมายป้องจากหลายทีมที่ก็พร้อมจะแข่งขันในการเสนอราคาเพื่อซื้อตัวไปร่วมทีมเช่นกัน ซึ่งถ้าแมนยูไนเต็ดจะกระโดดลงมาเล่นในดีลนี้จริงจังก็ต้องแข่งกับคู่แข่งอีกหลายทีมพอสมควร ด้านสถานการณ์ในตำแหน่งเซนเตอร์ของปีศาจแดงนั้นโรมาโนระบุว่าค่อนข้างเป็นตำแหน่งที่สถานการณ์เปิดกว้างมากๆ แน่นอนว่าชื่อของเจอราร์ดเบนเวตคือหนึ่งในชื่อที่ถูกคาดหวังว่าจะเป็นหนึ่งในเป้าหมายของการเสริมทัพทว่ายังไม่ได้มีการตัดสินใจเสด็จนามว่าราคาค่าตัวที่เหมาะสมในการจะเดินดีลนี้สำหรับฝั่งปีศาจแดงควรอยู่ที่ลิมิตเท่าไหร่ ส่วนไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจจากฟาบริซิโอ โรมาโนคือเรื่องที่เขาระบุว่าเมื่อต้นฤดูกาลยูเวนตุสกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับข้อตกลงในเบื้องต้นโดยเป็นทางยูเวนตุสที่สอบถามถึงเงื่อนไขในการจะปล่อยตัวเจดอนซานโชกับเมสันกรีนวูดและในการพูดคุยกันตอนนั้นก็มีการเปิดเผยว่าทางยูเวนตุสเองก็ได้เสนอเกลสันเบเมอร์ว่าน่าจะพอเป็นเงื่อนไขรวมได้ถ้ามีการทำธุรกรรมกันในตลาดซัมเมอร์นี้ส่วนตำแหน่งกองหน้าก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งซึ่งปีศาจแดงจะต้องดึงใครสักคนเข้ามาเบาภาระลาสมุสฮอยลุนและสร้างให้เกิดการแข่งขันที่ดีนั้นมีการหยิบชื่อของอีวานโทนี่กองหน้าเบรนท์ฟอร์ดขึ้นมาว่าถ้ายูไนเต็ดต้องการกองหน้าสเปคที่มีประสบการณ์และไม่ต้องไปลุ้นว่าจะปรับตัวหรือเล่นพรีเมียร์ลีกได้ไหมชื่อของอีวานโทนี่ถือว่าเป็นชื่อที่เหมาะสมมากๆในมุมคิดของโรมาโน่แต่จุดยืนของเบรนท์ฟอร์ดก็ค่อนข้างแข็งในแง่ของค่าตัวที่ตั้งไว้สูงถึงหกสิบล้านปอนด์ส่วนเคสเบนจามินเซตโก้กองหน้าของแอร์เบไลป์ซิกที่มีข่าวกับปีศาจแดงเช่นกันนั้นทางโรมาโน่มองว่าค่อนข้างยากเพราะทางไลป์ซิกนั้นมีการเสนอสัญญาใหม่ให้กับตัวนักเตะไปแล้วและในสัญญาใหม่นั้นมันมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาที่แน่นอนว่าแพงขึ้นและถึงแม้ตัวเลขจะไม่มีการระบุออกมาว่าเท่าไหร่แต่ก็เชื่อว่าเป็นตัวเลขค่าฉีกสัญญาที่ไม่ง่ายแน่นอนในการที่ทีมใดก็ตามจะลุกเข้าหานักเตะรายนี้พร้อมกันนั้นโรมาโน่ก็คอนเฟิร์มข่าวของเมสันกรีนวูดด้วยว่ามีการได้รับความสนใจจากหลากหลายสโมสรจริงๆไม่ว่าจะจากภายในประเทศอังกฤษสเปนหรืออิตาลีซึ่งอนาคตของกรีนวูดนั้นค่อนข้างเป็นที่ยืนยันคล้ายกันกับสื่ออื่นก่อนหน้านี้ว่าโอกาสออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสูงกว่าที่จะอยู่ต่อแม้ทางเลือกการได้อยู่ต่อจะยังไม่ถูกตัดทิ้งสนิทก็ตามทีส่วนอนาคตของซานโชมีข้อมูลแค่เพียงตัวนักเตะต้องการอยู่กับดอร์ทมุนด์ต่อไปในซีซั่นหน้าทว่าก็ต้องเป็นการให้ทางดอร์ทมุนด์กับปีศาจแดงเจรจาหาทางออกกันว่าตัวเลขค่าตัวหากว่าทางดอร์ทมุนด์ติดต่อซื้อขาดนั้นควรจบที่เท่าไหร่ที่จะทำให้รู้สึกว่าบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นต่อกันแต่จริงๆแล้วเคสซานโชหลายสื่อก็มองกันว่าปัญหาไม่ใช่เรื่องค่าตัวนะครับเพราะแม้บางที่จะบอกว่าปีศาจแดงต้องการประมาณห้าสิบล้านปอนด์เพื่อไม่ให้ขาดทุนจากการซื้อมามากนักแต่หลักๆแล้วทุกอย่างจะเคลียร์ง่ายหรือไม่อยู่ที่เจดอนซานโชพร้อมจะหั่นตัวเลขค่าเหนื่อยลงมาพอสมควรเพื่อให้เอื้อต่อการได้กลับไปดอร์ทมุนด์หรือเปล่าต่างหากฟาบริซิโอ โรมาโน่ยังยืนยันอีกข่าวด้วยว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ส่งทีมงานเก็บข้อมูลไปซุ่มดูผลงานของเชาเนเวสมิดฟิลด์ดาวโลดของเบนฟิก้าจริงๆและนอกจากปีศาจแดงแล้วก็ยังมีทีมงานข้อมูลของอาร์เซนอลอีกด้วยที่มองผู้เล่นรายนี้อยู่ทว่าด้วยการที่นี่จะเป็นดีลที่เชื่อว่าเบนฟิก้าต้องรีดราคาระดับมหาศาลแน่นอนจึงเป็นตัวเลือกที่แม้แมนยูไนเต็ดอาจจะสนใจแต่ก็คงเกิดขึ้นได้ยากส่วนตำแหน่งแบ็คขวาชื่อของเจเรมี่ฟิมปงถูกยกให้เป็นตัวเลือกแรกที่ปีศาจแดงจะเดินหน้าเข้าหาแต่ยังไงก็ต้องเกิดขึ้นหลังจากเคลียร์สต็อกภายในตำแหน่งแบ็คขวาอย่างวานบิซาก้าออกไปเรียบร้อยแล้วเท่านั้นพร้อมยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมในรายละเอียดบางอย่างด้วยว่าทีมงานแมวมองของปีศาจแดงนั้นประเมินเจเรมี่ฟิมปงเอาไว้สูงมากๆในแง่ของศักยภาพสุดท้ายแล้วภาพรวมหลักๆฟาบริซิโอ โรมาโน่เน้นย้ำว่าอย่างหนึ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะนำมาประกอบการพิจารณาในการลงตลาดผู้เล่นอย่างแรกเลยก็คือเซนเตอร์ซึ่งจะต้องตรงสเปคเช่นเป็นผู้เล่นที่อายุเหลือใช้งานเยอะมีความสามารถพอที่จะเล่นให้กับทีมชุดใหญ่และพร้อมจะสู้เพื่อก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักยาวๆในอนาคตได้ สุดท้ายแล้วก็เป็นข่าวในรอบวันที่ดำเนินไปตามปกติของวงการฟุตบอลนะครับ ส่วนความชัดเจนนั้นเราต่างรู้กันดีว่า ในวงการฟุตบอลนั้นจนกว่าจะเปิดตัวเท่านั้น ถึงจะยืนยันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และข่าวหลากหลายกระแสนั้นก็เป็นเรื่องของวิจารณญาณที่เราในบทบาทแฟนบอลรับฟังมาแล้ว คัดกรองกันอีกทีหนึ่งเท่านั้นแหละครับ